ถ้ามันทำเนี่ยมันต้องทำภายในปีนี้เพราะถ้าปีหน้าจะเป็นแนวชงแล้วทำไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ในลักษณะแบบนี้เงินเก็บก็จะค่อยๆหมด
ครับ
เพราะข้างบนเนี่ยคือที่เก็บ
ต้องแก้
ใต้ห้องน้ำอ่าฮะ
ใช่ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เราเดินเดินเข้าประตูมา
ลอดห้องน้
เสียหายบันไดเสียหายนี้ ถ้าเราจะต้องเดินผ่านห้องน้ำไปที่ห้องครัวเราจะต้องจัดการเรื่องห้องน้ำก่อน
แต่ว่าอาจารย์เขาก็เลยมีช้อยอื่นว่าอ่ะสมมติถ้าพี่ไปอยู่คอนโดซะ มันก็จะดีขึ้นแต่ว่าโอเคถ้าวันนั้นพี่บอกอาจารย์ว่าไม่ไหวสมมตินะ อย่างน้อยอาจารย์เขาก็จะพยายาม
ำปรับให้อ่าครับ
อ่ะทีนี้ทีนี้มันมันโจทย์ไม่เหมือนกันละ
ครับ
ใช่ไหมโจทย์มันไม่ใช่ว่า ดีกว่า เวลาหัวหัวหัวถ้าอาจารย์ทำงานถ้าอาจารย์คิดว่าคุ้มไม่คุ้ม
ครับ
ร้อยหนึ่งได้ยี่สิบร้อยหนึ่งได้ห้าสิบเอาร้อยหนึ่งได้ห้าสิบดีกว่าวันนี้เรียกคุ้ม
ครับ อ่าฮะ
เออแต่ถ้ามันไม่มีแล้วทีนี้ยี่สิบ กับห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบหมดแล้วเหลือแต่ร้อยหนึ่งได้ยี่สิบยังไงมันก็ต้องเอาร้อยหนึ่งได้ยี่สิบเพราะว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร
ถ้าชั้นที่หนึ่งผ่าน ถ้าคุณรับปากว่าคุณจะทำตามนี้ ซึ่งถ้ามันทำเนี่ยมันต้องทำภายในปีนี้เพราะถ้าปีหน้าจะเป็นแนวชงแล้วทำไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องข้ามไปอีกปีหนึ่ง
เท่ากับว่าตอนนี้ผมยุบทุกอย่างเนี่ยจะเป็นห้องใหญ่ห้องเดียวเลยชนตรงขอบบันไดนี่เลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่
กันไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วประตูนี่คือต้องก่อปิดเลยไหมครับ
ทำเป็นหน้าต่าง
ไม่
เป็นหน้าต่าง
ปิดปิด
ก็ก็ปิดเฉยๆก่อนก็ได้
ปิดสภาพมันอย่างแรกคือถ้ามันไม่ไหวก็ทำให้มันหมดสภาพ
อ๋อก็คือปิดประตูฉลุบแล้วก็เอาม่านมาวางก็ได้หรือว่าไม่จำเป็น
อ่าทำให้มันดู ให้ดูว่าไม่ใช้งาน
ใช่
เอาต้นไม้วางก็ได้ปิดแล้วเอาต้นไม้วาง
จำหน่ายวางได้
อัน
อ๋อ
อันนั้นเป็นเรื่องรองละ อันนั้นเป็นเรื่องรองเดี๋ยวค่อยปรึกษากันภายในอีกที
ครับ ได้ครับ
ถ้าโปรนี้ผ่าน
อ่าฮะ
อ่า ถ้า plan นี้ผ่าน
ครับ
เราก็จะไป step ต่อไป
ครับ
คือครัว
ประตูคืออยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ประตูคือใช้บานนี้ได้เลยแต่เวลาเปิดบานมา
คือหน้าต่าง
เปิดบานมาทางนี้
ครับ
อ่า เปิดเข้าเปิดบานมาทางนี้
แล้วความสูงความกว้าง
เท่านี้แหละ
ก็ตามมาตรฐาน
ก็ตาม
ตาม
ประตู
มาตรฐานเลยช่องตรงนี้เลยแค่กรีดข้างล่างออก
เนี้ยแหละ ช่องเนี้ยแหละ
อ๋อ
ข้างบนอย่างอื่นเราก็ไม่แตะละ
ครับ
อืม เราก็ตั้งประตูหลังตรงกรอบนั้น
ครับ
ค่ะ
ประตูหลังก็คืออยู่ชิดตรงนี้เลย
คือเพราะว่าตอนเนี้ย ตรงฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะมันเป็นไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ
ชิดกับ
เอออ๋อ
ไม่อยู่ชิดกับบันได
ลงลงได้ได้ จริงๆจริงๆ
ชิด
ปลายบันได
ไม่ไม่ไม่อยากให้อยู่ที่บันไดอยากให้อยู่ตรง ดับเบิลยู หนึ่ง เพราะว่า ดับเบิลยู สอง มันจะเป็นชงรั่วไม่อยากให้เดินผ่าน
อ๋อไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่ากั้นกั้นตรงนี้เนี่ยเป็นดับเบิลยู
ใช่ใช่ใช่ ตรงที่มีของที่มี
สอง
เอาที่เป้วางอยู่ครับ
ตู้วางของนั่นแหละ
อ่านี่ประตูหลังอยู่ที่ดับเบิลยู
อ๋อ
หนึ่ง
ครับ
อืม
ประตูออกหลังใหญ่ๆเกินไปนะคะ ประตู
คือนั้นมันเป็นพื้นฐานประตูหน้าใหญ่ประตูหลังต้องเล็ก
เล็ก
อ๋อ
อ๋ออันนี้ประตูหน้ามันไม่ได้ใหญ่
เพราะว่าประตูหน้าคือรายได้ไง ประตูหลังคือรายจ่าย
ครับ ก็เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ต้องเล็กกว่าอันนี้นะ
ถูกต้อง
อ่าครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าประตูหน้าเล็กแล้ว
อ่ะ ทีนี้ ถ้าคุณทำ step หนึ่ง plan อันนี้
ครับ
เราก็จะ plan step สองให้คุณก็คือ พื้นที่ที่จะเป็นครัว เราก็จะกั้นแค่นี้ แต่ว่า ไม่ซีเรียสว่าคุณจะต้องใช้ผนังเบา คุณจะใช้ฉากก็ได้แต่ฉากต้องมั่นคงกว่านี้ ฉากต้องมั่นคงกว่านี้แล้วเราก็จะให้เข้าทางนี้เหมือนกันแล้วตรงนี้ก็กั้น ครัวเล็กครัวครัวควบคุมได้ถึงจะสามารถควบคุมต้นทุนในการทำธุรกิจได้
อ๋อ
แล้วประตูตรงนี้ประตูตรงนี้ถอดบานออกเหลือแต่เหล็กดัด มันจะทำให้โซนหลังบ้านนี้กลายเป็นโซนหลังบ้านที่อยู่นอกบ้านจริงๆเข้าใจไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเอาประตูออกไปเลย
เอาบานประตูออกเหลือแต่เหล็กดัด
เด็กได้
อ่ะเพราะว่าถ้าคุณกังวลเรื่องความปลอดภัยอ่ะคุณแค่เอาบานทึบเอาบานทึบจากตรงเนี้ยมาใส่มาใส่ตรงนี้ได้มาใส่ตรงที่เราจะกั้นใหม่เนี่ยก็ย้ายบานทึบมา ส่วนตรงนี้ก็เหลือไว้แต่เหล็กดัด แล้วก็เปิดหน้าต่างเปิดบานเกล็ดไว้ให้ลมโฟลว์
ครับ
ข้างหลังก็จะมีลมโฟลว์ห้องน้ำก็จะเป็นส่วนนอกครัวก็จะเป็นส่วนนอกบ้าน ข้าวของต่างๆที่มันไม่จำเป็นคุณก็ย้ายออกข้างนอกให้หมด ทีนี้เวลาเราจะเดินผ่านจากห้องน้ำไปครัวเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยคุณต้องทำฉากลับแลอันนึง ทำฉากขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเดินจากนี่ไปเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเวลาคุณเดินผ่านแล้วคุณใช้ม่านมุกแค่นี้มันไม่พอ ม่านมุกมันไม่ได้ม่านมุกแค่สี่ห้าเส้นมันไม่พอตอนนี้ถ้าเราจะต้องเดินผ่านห้องน้ำไปที่ห้องครัวเราจะต้องจัดการเรื่องห้องน้ำก่อน
ค่ะ
ไม่ให้เห็นประตูห้องน้ำเพื่อที่จะ พลังไปถึงครัวก่อนเพราะว่าตอนนี้ครัวมันจะอยู่ลึกเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเราก็จะวางฉากบังประตูห้องน้ำนี้เวลาเราจะเข้าห้องน้ำคือเราเดินอ้อมนิดนึงแค่นั้นเอง
อ๋อ
อ๋อทำเป็นผนังกั้นเอาไว้เฉย
อ่า ไม่ไม่ต้องผนังกั้นเอาแค่ฉากไม้อันนั้นก็ได้
ไม่เอาฉาก เอา partition
ออกแค่ฉากก็ได้ใช่ไหม
เพราะว่าฉากไม้ตรงนั้นน่ะคุณก็ตั้งเป็นตัว L ไงนึกออกไหมคุณตั้งเป็นตัว
ครับ ครับ
L และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันมันก็จะมีผนังเบาอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คุณก็ตั้งฉากนิดเดียว ค่ะก็ย้ายฉาก
อ๋อ
เพื่อที่ให้พลังไปห้องครัวก่อน
มา อ่ะ
ครับครับ
เราก็จะเห็นประตูครัวก่อนอย่างแรก
อืม
ก่อนโดยผ่านห้องน้ำไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีประตูห้องน้ำเอาประมาณนี้ละกัน
อืมอืม
คำว่าฮวงจุ้ยคือลมหายใจของท่านอาจารย์คืออยู่จนเป็นปกติ มันคือสภาพแวดล้อมที่
อืม
เอื้ออำนวย
ครับ
ทำไมบ้านต้องสะอาดเนี่ยผมก็ให้พี่อ่านแล้วว่าเหตุผลที่บ้านต้องสะอาดเพราะว่า
ครับ
ในบ้านแต่ละจุดมันคือความหมายในชีวิตเราในแต่ละแพทเทิร์น
ครับ
เราใช้เวลากับห้องไหนมากที่สุด
Pattern สองเอ่อถ้า step สองคุณโอเคเราก็จะวางตำแหน่งในครัวให้ว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีว่าเดี๋ยวคุณจะต้องวางอะไรเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันต่ำ
อ่าใช่ครับ
ใช่
อืม
แสดงว่าครัวเนี้ยในส่วนพื้นที่ข้างหลังเต็มเนี่ยก็คือเรากั้นมาแค่ตรงส่วนนี้ถึงแค่
ใช่
ใช่
ขอบ
ใช่
ค่ะ
ขอบของเตาแก๊สเฉยๆ
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่เต็มเลย
เก็บของได้
ใช่เป็นพื้นที่โล่งๆไว้
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยพอครัวใหญ่ มันจะทำให้คุณอะควบคุมต้นทุนทางธุรกิจควบคุมต้นทุนทางชีวิตไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างจะเกิดจากปัจจัยภายนอก
ครับ
อ่ะทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากั้นครัวให้มีขอบเขตชัดเจนวางตำแหน่งเตาให้มันใช่ อันนี้พลังในการทำมาหากินมันจะเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่ง
ครับ
อืม เข้าใจละ
อ่านี่คืออันนี้คือ plan หนึ่งนี่คือ plan สองนะ
ครับ
ค่ะ
มุมที่อยู่หน้าครัวเนี่ยควรจะตั้งต้นไม้กับโคมไฟ เพื่อให้พลังมันยกตัวขึ้นนิดนึง
อ๋อ
ทั้งสามมุมเลย
ใช่จริงๆมันต้องเป็นสี่มุมไงมันต้องหนึ่งสองสามสี่หรือไม่ก็สี่นี่ก็ได้หนึ่งสองสามสี่อย่างน้อยที่สุดอะให้พลังมันลอยตัวขึ้น
ครับ
ยกพื้นที่ใหญ่ไปได้
อ๋อ
สาม
ใช่
สี่
อืม ก็ที่เสาอะค่ะมุมเสามุมเสาแล้วก็มุมเสามุมเสาอืม
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นที่พื้นที่ด้านหน้าถ้าคุณจะเก็บของคุณก็ควรจะเก็บของแค่เสมอหน้าต่าง อย่าให้มันบังแสงมากนะ
ด้านนอกใช่ไหมครับ
ด้านนอกทั้งด้านนอกและด้านใน
อ๋อ
อืม ถ้าจะวางของ
บอกบอกไว้ก่อนอย่าลืม ถ้าตั้งเช็คต้องมีมังกรตัวหนึ่ง
แล้วฝั่งนี้ก็
เพราะบ้านนี้ฝั่งมังกรเสียหายหมดทั้งบันไดห้องน้ำและครัว ต้องตั้งมังกรตัวหนึ่งไว้ไม่งั้นผู้ชายในบ้านเสียหมด มังกรตัวใหญ่
ไม่ไม่ไม่มีพลังทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
มังกรฟุตหนึ่ง ใช่
อืม
เพราะฝั่งมังกรเสียหมด
มังกรหมายถึงพลังของผู้ชาย
แล้วก็มันมืดไม่มีแสงด้วย
ครับ มังกรต้องตั้งไหนครับ
ฝั่งฝั่งซ้ายของบ้านหมายถึงฝั่งมังกร
มันฉีกด้วยไง
ก็ไม่พูดถึงว่าถ้าเกิดตั้งเช็คครั้งต่อไปให้
ก็ก็ทำทำให้เสร็จก่อน
อ๋อครับ
เสร็จก่อน
ทำให้เสร็จก่อน
นี้เราเราเราโน้ตไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนพวกเรากันลืม
ทำให้เสร็จ
ได้ครับ
ทำให้เสร็จเพราะมันต้อง
เพราะ
ทำเสร็จแล้วต้องล้างพลังก่อน
เตียงนอนเขารู้แล้วว่าจะตั้งตรงไหนเนาะ
ตรงนี้เนี่ย
มีการเก้าอี้ตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วต้องแก้
ใต้ห้องน้ำอ่าฮะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เราเดินเดินเข้าประตูมา
ลอดห้องน้ำ
เสียหายบันไดเสียหายนี้ลอดห้องน้ำเพื่อที่จะเข้า ห้องทำงาน
ครับ
โดนอีกหนึ่งดอก ลอดห้องน้ำเพื่อที่จะเข้าบันไดขึ้นบันไดโดนอีกหนึ่ง
อ่า
เดินไปโต๊ะอาหารโดนอีกหนึ่ง
ครับ
ห้องน้ำตัวนี้นี่คือจะต้อง
ติดกระจก
เต็มที่ แต่ว่า ถ้าสำหรับก้อยนะดีที่สุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็น
ตีฝ้าใหญ่
ฝ้าเพดานไปเลยเพราะว่าณปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ปัญหาเนี่ยมันคือคานตัวนี้มันแล่งกลาง
ครับ
มันแล่งกลาง แต่ตรงนี้มันครอบไม่ได้แล้วถ้ามันตีฝ้ามันต้องมันก็จะ
ใช่
มันก็ตีได้แค่ช่องนี้
ตีฝ้าได้แค่นี้เพื่อที่อย่างน้อยที่สุด
ไม่ให้เห็นว่าเป็นคาน
คานมันก็จะลายคานมันก็จะอันนี้ไปหน่อยแล้วก็
อ๋อ
ตรงนี้เราก็เราก็แก้ติดกระจกแก้วซะ
อ๋อคือเก็บคานนี้ไม่เห็นนั่นเอง
อืมแต่ว่าดูดูเขาทำดินะเขาตี slope เพราะว่ามันมันมีท่ออยู่ใช่เขาก็เลยตี
เพราะตรงนี้เป็นท่อ ใช่มันเปิดตกมาเป็นท่อ
slope เลย
ไม่มันท่อใหญ่ขนาดไหนท่อมันแค่แบ่งด้านนี้หรืออะไรคือปิดเป็นกล่องอะไรพวกด้านนี้
มันใหญ่แหละคุณ
น่าจะใหญ่อะครับพอไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า
ตีออก อืมใช่
อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้ครับ
ปกติถ้าเป็นท่อส้วมจริงๆถ้าตีเป็นกล่องมันก็แค่กล่องนั่นเองอันนี้ก็ปิดทั้งโซนเลย
ใช่ ฮ่าก็นั่นแหละ ทีนี้ก็คือว่า ข้างข้างบนเนี่ยโถมันแทงมาทางนี้ไม่รู้ว่าแก้กระจกกันแล้วหรือยังอันนั้นค่อยว่ากันแล้วกัน
ตรงไหนครับ
เออ
อยู่ในลักษณะแบบนี้เงินเก็บก็จะค่อยๆหมด
ครับ
เพราะข้างบนเนี่ยคือที่เก็บ ที่เก็บเงิน
ครับ
เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ มันมันมันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนทิศทางในการไหลของพลังใหม่เลยโฟลว์มันต้องต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ
เราก็ต้องมาค่อยๆปรับกัน
โอเคแต่ต้องทำข้างล่างด้วย
เดี๋ยวฉัน ฉัน
ครับ
ข้างล่าง
ประการที่หนึ่งคือทำข้างล่างก่อน
ค่ะ
เพราะว่าข้างบนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่ตั้งประตูเอง
อืม
มันก็จะได้พลังคืนมาทีนี้
ครัว
เวลาใช่เวลากั้นครัวแปลนกั้นครัวอยู่ไหน
ผนังนี่กั้นคือเป็นผนังทึบอย่างนี้เลยใช่ไหมครับไม่เอาแบบอลูมิเนียมที่เป็นแบบกระจกไม่เอาเนาะ
ตกลงเอาเตา เอาเตาเลยหรือเอา
ไม่เอา คือจริงๆแล้วอ่ะทำอลูมิเนียมกรอบกระจกก็ได้แต่จะต้องติดแต่จะต้องติดสติกเกอร์ฝ้า
ฟิล์ม
เป็นไอ้นี้ไหม
อ๋อ
ฟิล์มฝ้าเพราะถ้าไม่งั้นมันจะรั่วไหล
เปลี่ยนเตาไปเลยไหม
ครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อก็เป็นอลูมิเนียมได้กระจกได้
ได้อะไรบ้าง
ได้เหมือนกันก็ดูว่าอันไหนสะดวกสำหรับคุณแต่ว่าถ้ากระจกก็ต้องต้องระวังเรื่องรั่วไหลกับเงาสะท้อน
ป้าถึงจะเจอ S ตอนนี้เตามันอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ
อ๋อตัด
แค่นั้นเอง
ก็ติดฟิล์มทึบ
ตัดกระจกออกไปเลย
หมายถึงตรงนี้เหรอคะที่เป็น
ประตูครัวจะอยู่
ไม่ไม่ไม่ตรงที่กั้นนะครับกระจกคือติด
ประตู
อยากได้
ฟิล์มทึบ
S ไป
หรือไม่งั้นก็คือทำเป็นแบบนี้เลย
แต่จ้ะ
N W
เป็น
ต้น พี่ว่าพี่ว่าถ้าทำข้างหลังเนี่ยทำเป็นผนังเบาแบบนี้ก็ยังจะง่ายกว่าติดติดกระจกเนาะติดอลูมิเนียมกับกรอบกระจกเนาะ
ก็
ผนังเบาได้ไหม
ไอ้นี่ต้นทุนถูกกว่าครับ
โอเค
ถูกกว่า